สวัสดีเพื่อนๆนะ สวัสดี FC ด้วยนะครับ สวัสดี วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเอา Samsung Galaxy S22 Ultra กันนะครับอ่ะโอ้โห มันเป็นรุ่นท็อปเครื่องเดิม มีแต่เครื่องตัวเครื่องเปล่าๆเลยนะ ในราคาที่เงินบาทนี่ก็หลายตังค์อยู่นะ เออ หมื่นๆกว่าบาทนะเออ แต่ว่ามันจะมีตำหนินะครับ เครื่องนี้เดี๋ยว insert รูปให้ดู นี่ตามนี้เลย นี่เห็นไหม ก็คือมันจะมีจอร้าวนะครับเพื่อนๆนะจอมันจะร้าวนะครับ มันร้าวข้างหน้า แต่ว่าผมต้องไปเช็คเครื่องดูตัวจริงก่อนนะครับพี่คนนี้ผมก็รู้จักเขานะเขาน่าจะเน้นขายซัมซุงเลยนะiPhone เขาก็ขายเหมือนกันแต่ส่วนน้อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะครับ S22 Ultra นะครับ นี่ โอเคนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวดู location นะครับเพื่อนๆ นี่ เห็นบ่เห็นไหม location ก็ตามนี้นะครับเพื่อนๆนะ 18 กว่ากิโลนะครับ ไปกลับนี่ก็ประมาณเท่าไหร่ 36 กว่ากิโลก็ธรรมดานะผมว่าธรรมดานะบริเวณนี้ระดับ 40-50 กิโลนี่ถือว่า easy นะ ธรรมดานะสำหรับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ มันก็อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยแห่งชาติของลาวด้วยนะครับแห่งชาติเลยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับ ไปดูกันหน้างานนะว่ามันจะเป็นยังไง ว่ามันจะตรงปกหรือเปล่านะมีแต่เครื่องเฉยๆนะเขาบอกว่าเป็นเครื่องเดิมนะ เดี๋ยวผมจะไปเช็คดูนะว่ามันเดิมหรือเปล่านะแต่ส่วนมากพี่คนนี้เขาขายน่าจะโอเคนะ มีเครดิตนะครับก็โอเคอ่ะไปกันเลย Let's go รถติดมากเพื่อนๆ โอ้โห โคตรติดอ่ะ รถโคตรติดเพื่อนๆ โอ้โห ติดมากเนี่ยก็เป็นวงรถติดนั่นนะ ดูโมงอ่ะ นี่นาฬิกาตามนี้เลยเพื่อนๆตอนนี้เราก็ถึงบ้านเขาแล้วนะ จอดรถกันอย่างเงี้ย เขามาเบิ่งโทรศัพท์ตัวS22 นั่งได้บ่โอ้มาหลายแก๊สอยู่ ມັນມີລຸ້ນໃດນີ້? ມີຫຼາຍ Samsung ອ້າຍວ່າເຄື່ອງເດີມແມ່ນບໍ່?
ຕົວໃດ?
ໂຕ S22 ອ້າຍ ເຮົາຖາມອ້າຍນະ.
S22 ຫວາ? ບໍ່ ມີແຕ່
ເຮົາເຫັນເຄື່ອງມັນແຕກ.
ງານຕຳໜິຫຼາຍ ເຮົາມັກງານຕຳໜິຫຼາຍ ຂາຍງ່າຍ ລາຄາບໍ່ແພງຫຼາຍ.
ເຮົາຂໍເຊັກເຄື່ອງໄດ້ບໍ່? ເຮົາເຫັນຄືແຕກແຕ່ບ່ອນນີ້ ແຕ່ວ່າບ່ອນນີ້ບໍ່ເຫັນ. เพื่อนๆ ขั้นตอนนี้ผมก็จะทำการเช็คเครื่องทุกอย่างเลยนะ เช็คให้ละเอียดเลยนะเพื่อนๆ นะ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คจอ เช็คสี มันจะมีสีหลักๆ นะ สีเหลือง สีฟ้า สีแดง สีขาวนะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะละเอียดหน่อยนะครับ เครื่องนี้มันจะมีตำหนินะ ก็คือตามรูปนั่นแหละที่ผมถ่ายให้ทุกคนนะ มันจะร้าวข้างบนนะครับ สองข้างเลยนะ ทั้งฟากซ้ายฟากขวา เขาถ่ายให้มามีแต่ฟากซ้ายนะ แต่ว่าไปดูหน้างานตัวจริงแล้วก็มีฟากขวาด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็ยอมรับได้นะ โอเคนะครับ สำหรับสภาพนี้นะครับเพื่อนๆ นะ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ ใส่ซิม ใส่เบอร์ บลูทูธ ไวไฟ อะไรยังไง มันก็ได้หมดนะครับทุกคน โทรออกโทรเข้าปกตินะ การสัมผัสนี่ก็บอกเลยว่าลื่นไหลใช้ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าลื่นๆ นะ หน้าจอ 120 เฮิรตซ์นะ ส่วนในภาคของกล้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าอะไรยังไงทำไม มันก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะทุกคนนะ ไม่ว่าจะ 1x 2x 3x แล้วก็ 4x จนถึง 100x น่ะ กล้องมันไม่มีปัญหาเลยนะ ผมก็ทำการเช็คละเอียดกับพี่เขานะครับ หลังจากผมเช็คละเอียดแล้วก็มาภาคส่วน Security นะ ก็โอเค ไม่ว่าจะเป็นการสแกนนงสแกนหน้า สแกนลายนิ้วมืออะไรอะไร ก็เช็คหมดอ่ะ คือเราจะซื้อทั้งทีเราก็เช็คให้หมดอ่ะ หลังจากผมว่าโอเคแล้ว ผมก็โอนเงินให้พี่เขานะครับ มือถือเครื่องนี้จบกันที่ 7.5 นะครับเพื่อนๆ นะ โอเคนะครับเพื่อนๆ เราก็ได้มากันแล้วนะครับ ก็คือ S22 Ultra นะครับ นี่ ได้มาแล้วครับ นี่ โอ้โห อย่างสวยอ่ะ บอกเลยว่าเป็นเครื่องเดิมนะเพื่อนๆ นะ นี่ เป็นเครื่องเดิมๆ นะ เดิมๆ เลย กริบเลย ผมไปกวดเช็คมาแล้ว เดิม เดิมจริงฮะ มันก็จะมีรอยร้าวนะครับ ตามสภาพนะ รอยร้าวผมว่า มันขึ้นกับคนนะที่เขาจะเอาไปใช้ต่อ นี่เดี๋ยวให้ดู มันจะมีรอยร้าวนะครับ รอยร้าวข้างบนนะครับ ทั้งสองข้างเลย ข้างนี้กับข้างนี้ แต่มันเล่นได้นะ มันไม่มีจุดดำนะครับเพื่อนๆ จุดดำมันไม่มี เห็นบ่ โอ้ สภาพนี่โคตรสวยเลย หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ นี่เป็นเครื่องเดิมๆ นะ มีแต่เครื่องเปล่าๆ นะครับเพื่อนๆ นี่ ยังแจ่มอ่ะ บอกเลยว่าแจ่มอ่ะ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ผมก็ไปถอยมานะครับ ในราคา 7.5 นะครับเพื่อนๆ นะ ไปปล่อยต่อน่าจะได้อยู่ 9 ประมาณหลัก 9 นั่นแหละ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้พาเพื่อนๆ ไปกินของอร่อยๆ กันนะ <laughs> โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ว่าผมจะไปเอารุ่นอะไรและขายอะไรต่อไป อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องผมด้วย